ต้องบอกว่าโชครถแห่ไม่เคยรับงานจ้างของแม่ตั๊กนะคะ กูมั่นใจมากโชคไม่เคยไปงานนี้ค่ะแม่อย่าดึงเข้าไปเกี่ยวนะคะ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ตามกันยาวๆเลยค่ะกับดราม่าทองแม่ตั๊กกรกนกล่าสุดทางโชครถแห่ก็ถูกพาดพิงไปด้วยทำเอานัดอดีตภรรยาถึงกับเดือดออกโรงซัดกลับคนที่มาพูดพาดพิงลั่นอย่าโยงมั่วดราม่าร้อนฉ่าดูท่าจะไม่จบง่ายๆสำหรับกรณีของตั๊กกรกนกแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังกับประเด็นการนำทองมาขายให้กับประชาชนที่มีคนออกมาแฉยับสนั่นโซเชียลแถมมีการลากยาวเอาคนดังคนโน้นคนนี้มาเกี่ยวเพียบรวมถึงลีน่าจังที่มักจะโผล่มาร่วมงานกับตั๊กกรกนกอยู่บ่อยๆหลังโดนวิจารณ์ถล่มทางลีน่าจังก็ไม่ทนอยู่เฉยๆออกมาไลฟ์ชี้แจงว่าแม่ตั๊กก็เป็นแบบนี้ตลอดไม่ว่าใครก็ตามถ้าเกิดมีกระแสขึ้นมาทางแม่ตั๊กก็จะจ้างมาไลฟ์ด้วยหมดเพราะมีการหลุดชื่อโชครถแห่ออกมาพาดพิงขนาดนี้ทางนัทจุฑารัตน์อดีตภรรยาของโชคก็ขอออกมาอัดคลิปซัดกับลีน่าจังแบบชัดๆว่าโชคไม่เคยไปงานจ้างของแม่ตั๊กจ้าเธอเป็นผู้จัดการให้โชคมา2 ปีเต็มคอยรับงานทุกอย่างให้ตั้งแต่ยังไม่หย่ากันจนหย่ากันแล้วมั่นใจมากว่าโชคไม่เคยไปงานแม่ตั๊กแน่นอนวอนหยุดดึงเข้าไปเกี่ยวจะโยงใครก็โยงไปแต่อย่าโยงโชคแม่ต้องตั้งสติก่อนจ้านอกจากนี้สาวนัทก็ขอแจ้งเพิ่มเติมว่าขอออกมาพูดในฐานะที่เป็นผู้จัดการในตอนนั้นช่วงที่มีกระแสดราม่าไม่เคยรับงานเลยหลังจากจบโหนกระแสก็ปิดช่องทางจะรายการไหนหรือรีวิวสินค้าอะไรก็ไม่รับทั้งนั้นไม่เสพโซเชียลไม่อ่านเม้นต์เพราะอยากให้เรื่องมันจบอีกทั้งสภาพจิตใจยังไม่พร้อมขอโฟกัสที่วงอย่างเดียวแต่จู่ๆทางลีน่าจังก็มาดึงเข้าไปเกี่ยวดราม่ามันก็น่าโมโหสุดๆเอาเป็นว่าทางนัทจะชี้แจงว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
นี่เพิ่งดูคลิปแม่ลีน่าเมื่อกี้นี้บอกว่าเรื่องจ้างงานแม่ตั๊กโชครถแห่ก็ไปคนนั้นไปคนนี้ไปต้องบอกว่าโชครถแห่ไม่เคยรับงานจ้างของแม่ตั๊กนะคะนี่เป็นผู้จัดการมาตลอดรับทั้งงานร้องเพลงทั้งงานอะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่ง everything จริงอะเบลตั้งแต่ยังไม่หย่ากันจนหย่ากันกูมั่นใจมากโชคไม่เคยไปงานนี้ค่ะแม่อย่าดึงเข้าไปเกี่ยวนะคะจะโยงใครก็โยงไปเลยแต่ว่าโชครถแห่ไม่เคยไปงานจ้างค่ะเอาใหม่แม่ ต้องบอกว่านัทพูดในฐานะที่ตอนนั้นนัทเป็นผู้จัดการแล้วนัทก็รับงานขอแก้ไขนิดนึงนะคะที่นัทบอกว่านัทไปเห็นคลิปไม่ใช่คลิปค่ะไลฟ์สดนัทเข้าไปยังไม่ถึง2นาทีเลยเขาก็มีการกล่าวอ้างว่าแม่ตั๊กได้จ้างงานคนที่มีกระแสดราม่าทุกอย่างทุกที่คนนั้นก็มาคนนี้ก็มาสุดท้ายมีชื่อโชครถแห่แต่นัทมั่นใจมากว่าเราไม่เคยรับงานในวันที่เรามีกระแสดราม่าหลังจากจบรายการโหนกระแสหนูปิดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นรายการร้านรีวิวสินค้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ใครเชิญไปไหนไม่ไปทั้งนั้นเพราะไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายต้องการให้มันจบตอนนั้นเดี๋ยวนั้นแล้วก็ไม่เล่นโซเชียลไม่เสพข่าวไม่อ่านคอมเมนต์เลยเพราะสภาพจิตใจไม่พร้อมเพราะว่าท้องอยู่ด้วยค่อนข้างละเอียดอ่อนใช้เวลาทั้งหมดที่มีกับการทำผลงานเพลงออกมาแล้วก็ทำวงให้ดีที่สุดอยากออกมาพูดปกป้องแค่ในส่วนนี้ณจังหวะนั้นด้วยไม่อยากให้ใครเข้าใจแบบคาดเคลื่อนเอาเราไปโยงเรื่องอะไรใครจะทะเลาะอะไรกับใครเราไม่สนใจค่ะแต่อย่าดึงเราเข้าไปเกี่ยวเพราะว่าในช่วงที่เรามีดราม่าเราไม่เคยไป วิ่งหาหรือว่าอะไรใครเลย ทุกวันนี้ก็ไม่วิ่งหาเพราะไม่อยากทะเลาะกับใครแบบนี้แหละค่ะ ก็เลยอย่าดึงเราเข้าไปเกี่ยวเลยนะคะ ขอร้องคุณแม่กราบมาณที่นี้ด้วยค่ะ
แหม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 ออกโรงปกป้องขนาดนี้ นอกจากชาวเน็ตจะได้ฟังความอีกด้านแล้ว ยังเอ่ยแซวสาวนัทยกใหญ่ว่า อันนี้ออกตัวให้สามีเก่าอีกแล้วนะ แม้สถานะเปลี่ยนแต่ก็ออกมาปกป้องตลอด ถือว่าโชครถแห่โชคดีสุดๆ ที่เคยมีภรรยาดีขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอีกฝ่ายถึงพยายามง้ออยากคืนดีด้วยสุดๆ ทางนัทก็ออกมาชี้แจง confirm ชัดแล้วนะคะว่าโชครถแห่ไม่เคยรับงานแม่ตั๊กพร้อมฝากถึงลีน่าจังว่าวอนตั้งสติก่อนพูดจะโยงใครก็โยงไปแต่อย่ามาโยงโชครถแห่เลยค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ